ชียร์บอลไปพร้อมกันมันไปพร้อมโค้ชสวัสดีครับพี่ๆ เอฟ ซี โค้ชและพี่ๆที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับวันนี้ครับฟุตบอลประจำวันเสาร์ที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมครับก็มีฟุตบอลที่น่าสนใจให้ติดตามกันอยู่นะครับไฮไลท์ของวันนี้นะครับน่าจะเป็นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบชิงชนะเลิศครับปารีสแซงต์แชร์แมงพบกับอินเตอร์มิลานครับส่วนคู่อื่นๆครับก็ยังมีคู่ที่โค้ชจะให้แนวทางนะครับไม่ว่าจะเป็นในลีกของสวีเดนนอร์เวย์ครับหรือจะเป็นลีกในตุรกีนะครับเดี๋ยวโค้ชก็จัดมาให้อีกเช่นเคยนะครับคู่ของโค้ชวันนี้ครับจะมีอะไรนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยนะครับแต่สำหรับใครที่ยังไม่มีกลุ่มนะครับก็เข้ามาสมัครกันได้ที่ แอท เค ซี เก้าเก้าเก้า อย่าลืมใส่แอดด้วยนะครับในบ้านเขียวของโค้ชครับมีทั้งตัวเน้นการันตีตัว วี ไอ พี ไม่ว่าจะเป็นบอลยุโรปบอลไทยบอลเอเชียบอลกระแสเราไปจับคู่หรือว่าแยกเน้นๆก็แล้วแต่พี่ๆทุกคนเลยนะครับในกลุ่มเราครับก็ยังมีกูรูและอินฟูระดับแนวหน้าที่คอยให้คำแนะนำแนวทางดีๆมากมายครับเรามีอัปเดตแนวทางดูบอลสดครับแล้วก็ดูบอลสดฟรีอีกยี่สิบสี่ชั่วโมงกันเลยนะครับใครที่ไม่อยากพลาดนะครับลองเปิดใจเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกับโค้ชได้เลยนะครับบอกเลยนะครับว่าไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอนโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันที่คู่แรกกันเลยนะครับคู่แรกครับไปดูในศึกฟุตบอลตุรกีซุปเปอร์ลีกครับเฟเนบาเช่ครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมคอนยาสปอร์ครับอันดับคะแนนและสถานการณ์ล่าสุดของทั้งสองทีมครับเจ้าบ้านเฟเนบาเช่ครับรั้งอันดับรองจ่าฝูงเป็นที่เรียบร้อยครับโดยฤดูกาลนี้นะครับทำไปได้แปดสิบเอ็ดคะแนนครับห่างจากแชมป์กาลาตาสรายครับสิบเอ็ดคะแนนครับส่วนทางฝั่งของคอนยาสปอร์ครับรั้งอันดับที่สิบครับของฤดูกาลนี้ครับโดยนัดนี้ครับยังสามารถที่จะทำผลงานขึ้นไปอีก สองถึงสาม อันดับนะครับถ้าชนะในวันนี้ไปดูฟอร์มการเล่นห้าเกมล่าสุดของทั้งสองทีมครับเจ้าบ้านเฟเนบาเช่ครับชนะสามแพ้สองครับโดยนัดล่าสุดแพ้ให้กับฮาเตสปอร์สี่ประตูต่อสองชนะอียุปสปอร์สองประตูต่อหนึ่งชนะอิสตันบูลบาซักเซเฮียหนึ่งประตูต่อสี่แพ้เบซิกตัสศูนย์ประตูต่อหนึ่งและชนะกาเซนเทปหนึ่งประตูต่อสามครับส่วนทางฝั่งของทีมเยือนครับชนะสองแพ้สามครับนัดล่าสุดแพ้ให้กับอารันยาสปอร์หนึ่งประตูต่อสองชนะลิเซสปอร์สองประตูต่อหนึ่งแพ้อันตยัสสปอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ชนะอาดานาเดมีปอร์สามประตูต่อหนึ่งและแพ้กาลาตาสลายหนึ่งประตูต่อห้าครับไปดูสถิติที่พบกันห้าเกมล่าสุดของทั้งสองทีมครับก็เป็นทางฝั่งของเฟเนบาเช่ครับที่ผลงานดีกว่าครับชนะไปถึงสามครั้งครับเสมอหนึ่งครั้งและแพ้หนึ่งครั้งครับโดยคู่นี้ครับเฟเนบาเช่ครับจะมาในระบบสาม ห้า สองครับส่วนทีมเยือนคอนยาสปอร์ครับจะมาในระบบ สาม สี่ สาม ครับโดยผู้เล่นตัวความหวังของเขาตัวทีเด็ดของเขาครับบลาสทัมเมอร์ศูนย์หน้าชาวสโลวีเนียครับที่มีส่วนสำคัญของทีมครับช่วยทีมกดสกอร์ไปแล้วเก้าประตูกับสามแอสซิสต์ครับและอีกหนึ่งคนที่น่าสนใจครับกุมัตนาลีศูนย์หน้าชาวตุรกีครับที่กดช่วยทีมไปแล้วหกประตูครับก็พร้อมประจำการลงสนามกันในวันนี้นะครับไปดูกระแสและเงื่อนไขของคู่นี้ครับเป็นทางฝั่งของเจ้าบ้านเฟเนบาเช่ครับต่อลูกควบลูกครึ่งครับโดยบังคับชนะสองลูกขึ้นไปครับถึงจะยิ้มหวานเต็มปากครับโค้ชมองโดยรวมดูแล้วนะครับเฟเนบาเช่ครับมีฟอร์มการเล่นที่แข็งแกร่งในบ้านครับพวกเขาครับเคยมี ผลงานที่ดีครับมีสถิติที่ดีครับในการเล่นในบ้านครับโดยไม่แพ้ใครมา เก้า นัดติดต่อกันก็เคยทำมาแล้วนะครับงานนี้ครับนัดสุดท้ายเป็นนัดสั่งลานะครับต้องเล่นต่อหน้าแฟนบอลแล้วก็ต้องผลงานต้องดีด้วยนะครับวันนี้ครับดูแล้วทีมเยือนคอนยาสปอนน่าจะต้านทานลำบากครับโค้ชฟันธงเลือกเชียร์ไปที่เฟเนบาเช่ครับยิงเม็ดสองแน่นอนครับคู่ต่อไปครับไปดูในลีกสวีเดนครับออสเวนคาลีกครับเอฟบอกเปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมฮัมมาบี้ครับอันดับคะแนนและสถานการณ์ล่าสุดของทั้งสองทีมครับเจ้าบ้าน เอฟ บอกครับหลังอันดับที่สามครับแข่งไปสิบเอ็ดนัดมีอยู่ยี่สิบห้าคะแนนครับส่วนฮัมมาบี้ครับหลังอันดับที่สี่ครับแข่งไปสิบสองนัดมีอยู่ยี่สิบสี่คะแนนครับฟอร์มการเล่นห้าเกมล่าสุดของทั้งสองทีมครับเจ้าบ้าน เอฟ บอกครับทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับชนะห้านัดติดต่อกันแล้วนะครับโดยนัดล่าสุดครับชนะฮัมสตัดสี่ประตูต่อหนึ่งครับชนะยอการ์เด้นสี่ประตูต่อศูนย์ชนะบอมมาปจาคาน่าสี่ประตูต่อสามชนะออสเตอร์ ไอ เอฟ ศูนย์ประตูต่อหนึ่งและชนะ จี ไอ เอส โกเทนเบิร์กสองประตูต่อศูนย์ครับส่วนทางฝั่งของทีมเยือนครับฮัมมาบี้ครับชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งครับโดยนัดล่าสุดเปิดบ้านชนะเดเกอร์ฟอร์สหนึ่งประตูต่อศูนย์แพ้มอนบี้หนึ่งประตูต่อสองเสมอ เอ ไอ เค โซน่าศูนย์ประตูต่อศูนย์ชนะซิริอุสสามประตูต่อสองและเสมอนอร์โคปิ้งหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับส่วนสถิติที่พบกันห้าเกมล่าสุดของทั้งสองทีมครับก็ถือว่าสูสีกันเลยทีเดียวครับโดยที่เจ้าบ้าน เอฟ บอกครับเอาชนะไปสองครั้งเสมอหนึ่งครั้งแล้วก็แพ้ไปสองครั้งครับโดยวันนี้ครับเจ้าบ้าน เอฟ บอกครับจะมาในระบบ สาม สี่ สาม ครับโดยผู้เล่นตัวทีเด็ดของพวกเขาครับเฟเดริกอิลเลอร์ครับศูนย์หน้าดาวรุ่งชาวเดนมาร์กครับกดช่วยทีมไปแล้วเจ็ดประตูกับหนึ่งแอสซิสต์ครับก็เป็นผู้เล่นส่วนสำคัญของทีมเลยนะครับเพราะว่าห้านัดที่ผ่านมาครับเขาสามารถทำประตูได้ทุกนัดเลยนะครับก็มาดูครับว่าวันนี้ครับจะพังงาดยิงประตูอีกไหมนะครับตัวผู้เล่นอีกหนึ่งรายครับซีมอนเฮดลุนครับศูนย์หน้าชาวสวีเดนครับกดช่วยทีมไปแล้วสี่ประตูกับสี่แอสซิสต์ครับก็พร้อมลงในวันนี้นะครับไปดูทางฝั่งของฮัมมาบี้ครับวันนี้จะมาในระบบ สี่ สาม สาม ครับโดยผู้เล่นตัวทีเด็ดของเขาครับนาฮีบัสซาร่าครับกลางตัวลุกชาวสวีเดนครับมีส่วนสำคัญในเกมลุกครับกดช่วยทีมไปแล้วหกประตูกับสองแอสซิสต์ครับและอีกหนึ่งรายครับมอนทาเดอร์มัตเจตครับศูนย์หน้าชาวอิรักครับดาวรุ่งของทีมครับกดช่วยทีมไปแล้วสามประตูกับสองแอสซิสต์ครับก็พร้อมลงในวันนี้ครับกระแสและเงื่อนไขของคู่นี้ครับคู่นี้ราคาออกมาเสมอกันครับโดยโค้ชมองว่า เอฟ บอกเจ้าบ้านครับมีฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมครับโดยผลงานล่าสุดก็เป็นเครื่องการันตีครับที่ชนะห้านัดติดต่อกันครับและยิงสกอร์ถล่มทลายด้วยมีศูนย์หน้าที่เฉียบคมนะครับแล้วก็ท็อปฟอร์มในตอนนี้นะครับขณะที่ฮามาบี้ครับมีฟอร์มที่ไม่ค่อยสม่ำเสมอเท่าไหร่ครับในช่วงหลังครับแม้ว่าสถิติการพบกันที่ผ่านมาครับทั้งสองทีมครับจะดูสูสีกันนะครับแต่ถ้าดูในเรื่องของฟอร์มปัจจุบันนะครับความได้เปรียบในการเล่นในบ้านนะครับต้องยกให้กับ เอฟ บอกนะครับที่มีโอกาสสูงนะครับในการคว้าชัยในนัดนี้ครับโค้ชฟันธงเลือกเชียร์ไปที่ เอฟบอกชนะในบ้านแน่นอนครับปิดท้ายไฮไลท์ด้วยคู่นี้ครับในศึกฟุตบอล ยู ซี แอล ครับรอบชิงชนะเลิศครับปารีสแซงต์แชร์แมงครับพบกับอินเตอร์มิลานครับโดยทั้งสองทีมครับปารีสแซงต์แชร์แมงครับอยู่ในลีกเอิงครับคว้าแชมป์ลีกเอิงฝรั่งเศสเป็นที่เรียบร้อยครับด้วยผลงานชนะ ยี่สิบหก เสมอ หก แพ้ สอง ครับมีแต้ม แปดสิบสี่ คะแนนครับส่วนทางฝั่งของอินเตอร์มิลานครับก็คว้ารองแชมป์ประจำฤดูกาลนี้ครับในกัลโช่ซีเรียอาอิตาลีครับด้วยผลงานชนะ ยี่สิบแปด เสมอ หก แพ้ สี่ มี เก้าสิบ คะแนนครับฟอร์มการเล่น ห้า เกมล่าสุดของทั้งสองทีมครับปารีสแซงต์แชร์แมงครับผลงานดีครับชนะ สี่ นัดติดต่อกันครับหลังจากที่แพ้มา หนึ่ง นัดนะครับโดยนัดล่าสุดครับเปิดบ้านถล่มแรงสามประตูต่อศูนย์เอาชนะโอแซสามประตูต่อหนึ่งชนะมงเปริเย่หนึ่งประตูต่อสี่ชนะอาร์เซนอลสองประตูต่อหนึ่งและแพ้สตาร์บุกสองประตูต่อหนึ่งครับส่วนทั้งฝั่งของอินเตอร์มิลานครับผลงานก็ดีเลยทีเดียวครับห้านัดไม่แพ้ใครครับโดยชนะสี่เสมอหนึ่งครับนัดล่าสุดชนะโคโม่ศูนย์ประตูต่อสองเสมอลาซิโอสองประตูต่อสองชนะโตริโน่ศูนย์ประตูต่อสองชนะบาร์เซโลนาสี่ประตูต่อสามและก็ชนะเวโรนาหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับไปดูผลการพบกันนะครับสถิติพบกันห้านัดล่าสุดของทั้งสองทีมครับเป็นทางฝั่งของปารีสแซงต์แชร์แมงครับที่ทำได้ดีกว่าครับชนะไปถึงสามนัดเสมอหนึ่งนัดและแพ้ไปหนึ่งนัดครับอัปเดตรายชื่อผู้เล่นบาดเจ็บครับของทีมที่ลงไม่ได้ในวันนี้นะครับปารีสแซงต์แชร์แมงครับเฮสเนลคิมเพเพ่ครับกองหลังนะครับมีอาการบาดเจ็บที่ต้นขาครับมีแค่หนึ่งรายนะครับส่วนทางฝั่งของอินเตอร์มิลานครับวาเลนตินคาโบนี่ครับกองกลางชาวอาร์เจนไตน์ครับไม่สามารถลงเล่นได้ครับเจ็บหัวเข่าครับแล้วก็ยานบิเซ็กครับกองหลังอีกหนึ่งรายครับก็ยังไม่แน่นอนครับว่าจะทันความฟิตไหวไหมนะครับก็ไม่พร้อมในวันนี้นะครับไปดูระบบการเล่นแล้วก็สิบเอ็ดตัวจริงของทั้งสองทีมครับปารีสแซงต์แชร์แมงครับจะมาในระบบ สี่ สาม สาม ครับโดยเริ่มจากผู้รักษาประตูครับจารุจิดอนนารุนมาครับลงเฝ้าเสาครับแบ็คขวาครับอัสลาฟฮาคิมีครับผู้เซนเตอร์มาควินยอสกับวิลเลียมปาโชส่วนแบ็กซ้ายครับนูโน่เมนเดสกลางสามตัวครับเจ้าเนเวสวินตินยาแล้วก็ฟาเบนลุยส์นะครับก็พร้อมนะครับส่วนตัวลุกสามตัวครับเดซิเล่ดูเอมุสซาเดมเบเล่แล้วก็วิชาควารัสตาเคเลียครับก็พร้อมประจำการในวันนี้ครับส่วนทางฝั่งของอินเตอร์มิลานครับจะมาในระบบ สาม ห้า สอง ครับโดยผู้รักษาประตูครับจอมเหนียวครับยานซอมเมอร์ครับลงเฝ้าเสาสามปราการหลังครับสเตฟานเดอร์ไฟฟานเซสโกอาเซบีแล้วก็อเล็กซานโดบัสโตนีครับแบ็คขวาครับเดนเซลเดมฟี่ครับกลางสามตัวครับนิโคล่าบาเลล่าครับอาคารฮันฮาโนกูลแล้วก็เฮลิกมาติคยานครับส่วนแบ็คซ้ายครับเฟเดริโกดิมาโก้ครับหน้าตัวลุกสองตัวครับลาตาโลมาติเนสแล้วก็มาคัตตุลามครับก็พร้อมประจำการในวันนี้ครับใส่ full team ไปดูกระแสและเงื่อนไขของคู่นี้ครับเป็นทางฝั่งของปารีสแซงต์แชร์แมงครับต่ เสมอควบครึ่งครับซึ่งก็หมายความว่าปารีสต้องชนะในเกมเท่านั้นครับถึงจะยิ้มหวานได้เต็มปากครับโดยคู่นี้ครับโค้ชมองว่าเป็นคู่นัดชิงที่สมเหตุสมผลครับสมศักดิ์ศรีครับระหว่างแชมป์ของลีกเอิงครับเจอกับรองแชมป์ของเกาโชซีอาอิตาลีครับทั้งสองทีมครับมี character การเล่นที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนครับปารีสแซงต์แชร์แมงครับภายใต้การคุมทีมของหลุยส์เอริเก้ครับเน้นการเล่นเป็นทีมซะส่วนใหญ่นะครับจากที่ผ่านมาในการคุมทีมบาร์เซโลนานะครับก็เน้นฟุตบอลเท้าสู่เท้าแล้วก็การเล่นเป็นกลุ่มนะครับแล้วก็ความยืดหยุ่นทางแท็กติกนะครับหมุนสลับตัวกันไปนะครับในขณะที่อินเตอร์มิลานครับของซิโมเน่อินซักกี้ครับมีความแข็งแกร่งในเรื่องของจังหวะเกมรับแล้วก็จังหวะ transition โต้กลับที่เฉียบคมครับคาดว่าคู่นี้ครับจะสนุกสุดมันครับใน เก้าสิบ นาทีนี้แน่นอนครับโค้ชหวังแอบเชียร์ไปทางฝั่งของอินเตอร์มิลานครับที่มีจังหวะโคนในจังหวะ transition ครับที่พวกเขาถนัดนะครับอาจจะเฉือนชนะนะครับผลงานดีในเกมนี้ก็ได้นะครับโค้ชฟันธงเลือกเชียร์ไปที่อินเตอร์มิลานครับมีเซอร์ไพรส์ได้แชมป์ประจำฤดูกาลนี้แน่นอนครับเป็นไงกันบ้างครับกับแนวทางคู่ของโค้ชในวันนี้ครับถ้าถูกใจก็ตามกันได้เลยนะครับยังไงก็ขอให้ทุกคนปังๆนะครับส่วนใครที่ยังไม่มีกลุ่มนะครับก็เข้ามาสมัครกันได้ที่ แอท เค ซี เก้าเก้าเก้า อย่าลืมใส่แอดด้วยนะครับในบ้านเขียวของเรามีหลายอย่างเลยนะครับมีทั้งฟุตบอลยุโรปฟุตบอลเอเชียฟุตบอลไทยนะครับฟุตบอลกระแสนะครับพี่ๆจะเอามาจับแยกหรือว่าเน้นๆกันก็แล้วแต่ทุกคนได้เลยนะครับเพราะว่าเราคัดสรรมาอย่างดีนะครับให้กับทุกคนทุกวันครับยังไงก็ฝากติดตามโค้ชกันด้วยนะครับวันนี้ครับยังไงก็ขอให้ประสบความสำเร็จกับผลประกอบการนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ